Hellcat.
สวัสดีนะครับผมอยู่ผม GunBike2t chanel นะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวที่ติดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ติดหมวกที่ติดเขาเรียกว่าอะไรวะขาละกันอ่ะขาติดกล้องติดหมวกนะครับ แบบติดคาง แต่ว่าไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่แบบเป็นขา ที่ว่าต้องติดกาว 3M นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบ สายรัดว่างั้นเถอะ นะนี้ผมก็แกะเช็คของมาแล้วว่า ของตรงตามสเปคที่ต้องการนะครับ ที่สั่งไป นี่ก็แพ็กเกจจิ้งก็ธรรมดา ของนี้น่าจะมาจาก Lazada นะฮะ งั้นแกะก่อน ตัวนี้ก็สำหรับคนที่ อยาก ติดกล้องติดหมวก แต่ว่าติดที่คางนะครับ แบบไม่อยาก ไปทำนู่นทำนี่กับหมวกกันน็อกมากมายก็ซื้อตัวนี้ได้ ตัวนี้ก็ราคาก็136นะครับ ไม่รวมค่าจัดส่ง ค่าจัดส่งนี้29 บาท แกะให้ดู น่าจะมาจากประเทศจีนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน โฟกัสมากหน่อย โอเคไปแล้วครับ นี่นะครับ จะเป็นเหมือนกระจับ <laughs> ก็จะรัด คล้องนะครับ แล้วก็รัด เดี๋ยวเราจะเอาหมวกใบนี้มาให้ดู มองเห็นไหม มันก็น่าจะอยู่อย่างนี้นะ นี่อย่างนี้นะครับ เราก็จะรัดสายข้างใน แบบนี้ นะครับ นี่ก็เป็นแบบง่ายๆสำหรับคนที่ไม่อยาก ทำขาหรือซื้อขาหรือติดกาว 3M นะครับ หรืออาจจะกลัวขับไปหลุด ตัวนี้ก็โอเค นะ ง่ายดี เอามารัดให้แน่นๆ แล้วก็ใช้ยาวๆนะครับ ตัวนี้ผมก็ว่าง่ายนะ เพราะว่าที่ผมใช้อยู่มันจะเป็นขา แบบ ขา ยื่นออกมาจาก ข้างๆตรง แก้มตรงนี้ของหมวกกันน็อกนะครับ มันก็ กลัวอยู่ กลัวว่ากาวมันจะหลุดหรือยังไงนะครับ เวลา มือไปปัดวางหมวกก็ต้องวางดีๆ ไม่งั้นมันก็มีโอกาสที่ขาจะหักได้ นะเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ว่าผมลองประกอบให้ดูแล้วกันว่าประกอบเสร็จหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ว่าต่อกาว 3M เรา เห็นไหม ตัวนี้ก็สะดวกครับ ถอดเก็บเข้าออกอะไรง่ายมากนะ ดูจะให้ดู